สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนอิน สตอรี่ครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิ มาแนะนำนะครับเกษตรกรพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้เพิ่นคิดว่าสิเลี้ยงงัวนะครับอยากสิเลี้ยงงัวนะครับผมก็สิมาแนะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับให้ เอาไปศึกษาหรือไปพิจารณาเบิ่งครับผมนะครับนี่ก็คือ การ ที่เฮาสิเลี้ยงงัวนะครับเฮาก็ต้องมี ใจฮักนะครับ บ่แม่นเลี้ยงตามกระแสเด้พี่น้องเด้อครับเฮาต้องเลี้ยงเพราะว่าเฮามีใจฮักนำครับพี่น้องเพราะว่ามันก็การเลี้ยงงัวมันก็ต้องเป็นการต้องดูแลเอาใจใส่ครับพี่น้องมันต้องดูแลเอาใจใส่อยู่เด้อครับพี่น้องมันก็บ่แม่น เรื่องง่ายหรือเรื่องยากจนเกินไปครับ มันก็สามารถเฮ็ดได้นะครับแต่เฮา มีใจรักนะครับ เพราะว่างัวนี่ <coughs> มันเป็นสัตว์เลี้ยง ที่ ต้องเอาใจใส่นะครับผม สำหรับช่วงนี้นะครับ งัวราคาถูกนะครับพี่น้องครับ ก็เหมาะแก่การซื้อนะครับซื้อมาไว้นะครับซื้อมาตุนไว้นะครับสำหรับคนมีทุนนะครับซื้อมาตุนไว้เพื่อสิ เก็งกำไรนะครับในช่วงเวลาที่เพิ่นขยับขึ้นนะครับผมเพราะช่วงนี้งัวราคาถูกครับเพราะว่าคนหน้าฝนครับเริ่มเข้าหน้าฝนนี่มันจะเป็น ตลอดเลยครับช่วงหน้าฝนเพราะว่า หนึ่งนะครับ พื้นที่เลี้ยงก็สิบ่ค่อยมีนะครับเพราะว่าตามทุ่งนานี่เพิ่นก็สิไถหว่านข้าวนะครับตามที่ไร่เพิ่นก็สิไถปลูกอ้อยปลูกมันประมาณนี้ครับผมเพราะว่าช่วงหน้าฝนเนาะ ครับคนก็เลยทยอยขายออกนะครับขายออก แล้วก็ ผู้ที่มีทุนนะครับก็เลยเหมาะแก่การซื้อเข้าช่วงนี้ครับผม บ่ว่าสิเป็นงัวผู้งัวแม่ครับราคากะ พอซื้อพอฟังในพี่น้องเด้อ สำหรับพันธุ์งัวที่เฮาสิเลี้ยงนะครับสำหรับเกษตรกรผู้คิดว่าสิเลี้ยงนะครับก็ให้ ขอแนะนำให้เลี้ยงเลี้ยงเป็นงัว เนื้อนะครับพี่น้องครับ งัวเนื้อนะครับ งัวที่ อ้วนท้วน มีเนื้อครับสายพันธุ์เนื้อครับยังเป็นพวก งัวพื้นบ้านงัวไทยขี้แกนหรืองัวพวก บราห์มันประมาณนี้ครับผมนะครับเพราะว่าพวกนี้เพิ่นจะให้เนื้อ เนื้อดีนะครับก็มันก็อยู่กับทุนเฮานำครับถ้าเฮาทุนหลายเฮาก็ซื้อบราห์มันนะครับที่โครงสร้างสีใหญ่แน่เพราะว่าเวลาเพิ่นออกลูกตกลูกมาเพิ่นก็ลูกเพิ่นก็สิใหญ่โครงสร้างใหญ่ใหญ่เร็วครับมันก็จะได้ราคาเร็วกว่ากันนะครับผม สำหรับผู้ทุนน้อยเฮาก็ซื้องัว พื้นบ้านหรืองัวไทยกลางเฮาครับผม มันก็สิถูกลงมาอีกครับผม มาเลี้ยง มาเลี้ยงเพื่อสิขายเนื้อครับพี่น้อง สำหรับการ เลือกแม่พันธุ์เฮาก็เลือกเอาแม่ที่เพิ่น เชื่องเชื่องนะพี่น้องเด้อครับเฮาไปเลือกซื้อเนี่ยให้เฮาจับเบิ้งค้ำเบิ้งบายเบิ้งครับให้เลือกเอาตัวที่เชื่องเชื่องครับผม ถ้าเฮาเลือกเอา งัวที่มันแคะมัน บ่คุ้นคนนะครับมันก็จะเฮ็ดให้เฮา ลำบากแน่ครับในการเลี้ยงนะครับผมเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นอาจจะมีปัญหายังต้องฉีดยาฉีดหยังเวลาเพิ่นเป็นไข้มันก็สิเฮ็ดยากนะครับแต่งัวมันบ่คุ้นคนมันก็สิเฮ็ดยากนะครับ มันก็สิดิ้นสิหยังครับแต่งัวมันเชื่องเฮาเฮ็ดคนเดียวก็ได้ครับผม ครับ เฮ็ดคนเดียวได้เลยครับแต่งัวมันเชื่องนี่ จับได้จูงได้บายได้จังซี่มันเชื่อง เวลาสนตะไคร้หรือเวลาเฮ็ด หยังเกี่ยวกับเพิ่นนะครับผมเพราะว่าเลี้ยงงัวมันก็มีอุปสรรคแน่นะครับพี่น้องเด้อบางเทื่อเพิ่นเจ็บเพิ่นไข้ครับเพิ่นมีบาดมีแผลยังมัน ซ้นกันในคอกนี่ เวลาเขาปล่อยเลี้ยงสิมันก็เทียมมีบาดมีแผลเขาก็ต้องทายาทาหยังให้เพิ่นประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ก็ ไผสิเลี้ยงกันซื้อเลยนะครับเด้อเพราะว่างัวราคา พอฟังครับตอนนี้ราคาถูกครับน่าซื้อเขาครับ ที่นี่ <coughs> เฮาซื้อนะครับผม อยากแนะนำว่าถ้าเฮาสิซื้อมาเลี้ยงเป็นฝูงสมมติว่าแม่พันธุ์หาพันหาหาโตขึ้นนะครับพี่น้องแม่พันธุ์หาโตขึ้นนี่ขอแนะนำให้มีพอคุ้มฝูงเด้อ ครับ มีพอคุ้มฝูงครับเพราะว่าถ้าเฮาบ่มีพอคุ้มฝูงเวลาเฮา เอาจ้างเขามาผสมนี่ครับอย่างน้อยๆก็เทื่อละพันละพี่น้องครับเทื่อละพันหาแม่ก็ หาพันละพี่น้องครับ ปีหนึ่งเนี่ยคือเฮาต้องเสียค่าผสมประมาณห้าพันครับอย่างต่ำเนาะเกิดผสมบ่ติดผสมสามเที่ยวสี่เที่ยวไปอาจจะเป็นหกพันเจ็ดพันขึ้นไปครับพี่น้อง อันนี้คือก็ขอแนะนำถ้าหาแม่ขึ้นให้แนะนำใส่พอคุ้มฝูงครับสำหรับแม่สองแม่เนี่ยเฮากะ มัน เฮากะสิใส่ผสมเทียมหรือผสมหลอดก็ได้ครับเพราะว่าต้นทุนกะสิบ่แพงเนาะ ครับผมตัวละพันก็สิสองพันประมาณนี้ครับสมมติว่าสองตัว แต่ว่าถ้าหาตัวขึ้นก็แนะนำนะครับให้มีพอคุ้มฝูงเพราะว่า บางเทื่อพอคุ้มฝูงนี่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง คือเฮา บางเทื่อนี่เฮาใส่พอแบบที่เขาเจ้ารับจ้างผสมนี่เขาเจ้าไปไปผสม หลายตัวนะครับไปผสมมา แต่บนอื่นนะครับที่นี่อาจจะติดโรคติดหยังมานะครับอาจจะนำโรคมาติดงัวเฮานำก็ได้ครับมันอาจเป็นผลเสียครับผม มันก็ สู่เฮามี พอพันธุ์คุ้มฝูงสิดีกว่านะครับพี่น้องเด้อถ้าเฮามีหลายแม่ครับ สี่หาแม่ขึ้นนี่คือขอแนะนำให้ใส่พอพันธุ์คุ้มฝูงครับ ที่นี่การใส่พอพันธุ์คุ้มฝูงกะ สองปีนะครับสองปีสองถึงสามปีก็ให้เปลี่ยนพอพันธุ์เทื่อนึงนะครับผมเพื่อสิบ่ให้ พอพันธุ์ตัวเก่านี่เพิ่นไปผสมลูกกับของนะครับบางเทื่อเพิ่น ผสม แล้วได้ลูกออกมาเป็นตัวแม่ครับอีกปีสองปีข้างหน้าลูกเพิ่นก็พอผสมประมาณนี้เพิ่นก็ อาจจะผสมลูกกับของนะครับมันก็บ่ดีครับก็ขอแนะนำให้เปลี่ยนพ่อพันธุ์ประมาณ สองถึงสาม ปีเปลี่ยนพ่อพันธุ์ทีนึงครับผมเฮาก็ บริหารจัดการ ให้มันอย่าให้เพิ่นผสมลูกกับของครับผมเพราะว่าถ้าผสมลูกของเพิ่นเฮ็ดให้เลือดเป็นชิดครับเป็นงัวที่ร่างกายอาจจะบ่ค่อยแข็งแรงนะครับบ่มีภูมิต้านทานต่อโรคภัยนะครับเพราะทุกมื้อโรคภัยมันหลายพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บสำหรับงัวครับผม ก็มี หลายอย่างครับ แต่ว่าเราก็มีวิธีป้องกันนะครับเราก็ต้องฉีดวัคซีน แล้วก็ เฮ็ดวัคซีนให้เพิ่นนะครับผม ที่นี่นะครับ <coughs> งัวที่เฮาสิ เอามาเลี้ยงนี่ เฮาต้องมีที่ให้เพิ่นเด้อครับเด้อ อย่างน้อยๆเฮาต้องเตรียมพื้นที่นะครับให้เพิ่น สำหรับการ กินการนอนการเดินของเพิ่นคอกเพิ่นก็ต้องเฮ็ดให้นั่นนะให้ ให้ แบบได้เลยพี่น้องแบบให้มันอยู่ฟ้าอยู่ฝนครับเพราะว่างัวเพิ่นนี่บ่ค่อยมักฝนช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะพี่น้องเด้อ ครับ ให้เพิ่น อยู่ฟ้าอยู่ฝนแล้วก็ แต่เป็นให้ดีก็คือกางมุ้งพร้อมทั้งดีครับพี่น้องครับเพราะช่วงนี้หน้าฝนยุ่งหลายครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้ที่สิเลี้ยงเขาก็ต้องเตรียมตรงนี้ให้มันเรียบร้อยครับพี่น้องว่ามันซื้อมามา เลี้ยงปล่อยไว้กลางเดือนลามตากฝนตากหยังไว้ครับมันก็ เฮ็ดให้เฮา <coughs> งัวเฮานี่ พักผ่อนเพียงพออาจจะ บ่สมบูรณ์นะครับผอมแห้งแรงหน่อยประมาณนี้ครับผม อันนี้เฮาต้องเอาใจใส่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบ่คิดว่าสิเลี้ยงเลี้ยงต่างภาษาเห็นเพิ่นเลี้ยงก็ซื้อมานะครับมันเฮ็ดให้เฮาขาดทุนนะครับพี่น้อง แล้วมันเฮ็ดให้เฮา เสียเวลาเสียเงินพร้อมครับพี่น้องก่อนเฮาสิเลี้ยงเฮาก็ต้องวางแผนดีๆครับ ต้องมีที่ ให้เพิ่นสำหรับ ผูกลามหรือปล่อยยางนะครับผมให้เพิ่นได้ออกกำลังกายนะครับเพราะว่างัวขังคอกกับงัวปล่อยยางเนี่ยผม ตามที่เลี้ยงมาผมสังเกตเบิ่งแล้วงัวปล่อยยางมันสิล่าเริงสดชื่นแข็งแรงกว่างัวที่เฮา ยืนโล่งกินหญ้าในคอกอย่างเดียวครับผมอันนั้นเป็นงัวบ่ค่อยมันก็บ่ดีครับบ่สมบูรณ์เนาะผมบ่ว่า เฮาก็เปรียบเทียบใส่คนเฮานี่ครับพี่น้องอันซะว่าเฮากินถึงสิกินอิ่มทุกคาบแต่ว่าเฮาอยู่ในห้องบ่ได้ออกไปไสนี่มันก็ เครียดคือกันครับพี่น้องเนาะว่าง่ายๆครับมันก็คือกันกับคนนั่นแหละครับเพราะงัวก็เป็นสัตว์นะครับ <coughs> ที่นี่ สำหรับ หญ้าที่สิเลี้ยงงัวครับพี่น้องเนาะ งัวสามตัวนี่ ถ้ามีที่เฮาปลูกหญ้าหนึ่งไร่ก็เลี้ยงได้เด้อพี่น้อง หญ้าหนึ่งไร่สิเลี้ยงงัวได้ประมาณสามตัวประมาณนี้ครับ บ่ว่าสิเป็นหญ้าลูซี่หญ้าเนเปียครับผมนะครับได้สามตัวโดยประมาณครับพี่น้อง ก็อยู่กับหญ้างามบ่งามอีกครับผมถ้าหญ้างามมันก็บ่เปลืองครับเวลาเฮาให้กินเฮาตัดหน่อยๆจังซี่มันก็อิ่มนะครับผมแต่ถ้าบ่งามนี่มันก็เปลืองจักหน่อยครับเฮาก็ อยู่กับหญ้าเฮานำแต่คร่าวๆก็คือ ไร่หนึ่งก็สิเลี้ยงได้ประมาณสามตัวครับพี่น้อง แปลงหญ้านี่สำคัญนะครับเด้อเฮาต้องมี สำรองไว้ครับผมเพราะว่าบางเทื่อเวลาฝนตก หรือเวลาเฮาไปธุระฟ้าวๆไป เฮ็ดธุระ เฮาก็ต้องมีแปลงหญ้าให้เพิ่นนะครับสำหรับตัดสำหรับตัดให้เพิ่นครับผมเพราะว่าซุมื้อนี้เฮาสิไปหา ตัดนำที่คนอื่นเขาเจ้าก็ มันก็ระวังยากครับบางเทื่อเพิ่นฉีดยานะครับผม ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าหยังสิเฮาบ่รู้นะครับมันอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงเฮานะครับผม เฮาจำเป็นต้องมีแปลงหญ้าสำหรับตัวเองนะครับผม นี่ก็เป็นคร่าวๆครับเป็นเคล็ดลับคร่าวๆเป็นความรู้คร่าวๆนะครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับที่ คิดว่า อยากได้งัวมาเลี้ยงคิดว่าอยากเลี้ยงงัวนะครับผม ก็ตามที่เล่ามาครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับให้พ่อแม่พี่น้องตัดสินใจเอาครับผมนะครับเอาไว้พิจารณาเบิ่งครับ ว่า เฮามักงัวพันธุ์ใดครับอยากเลี้ยงพันธุ์ใดนะครับผม แต่ที่แนะนำก็คือให้แนะนำให้เลี้ยงงัวพันธุ์เนื้อครับเพราะว่างัวเนื้อนี่เพิ่นขายได้ตลอดครับผม ถึงราคาเพิ่นสิขึ้นสิลงแต่ว่ามันก็ขายได้ตลอดครับ กะ สำหรับคลิปนี้นะครับ กับ เอฟ ซี คนไหนที่เข้ามา รับชมก็ฝากกดติดตาม กดไลค์นะครับให้ช่องขุนอิน สตอรี่นี่ด้วยครับเด้อ และถ้าคิดว่าคลิปคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากแชร์ ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นสนใจ ในการ ที่สิเลี้ยงงัวเอาไปเป็นข้อมูลนะครับพื้นฐานนะครับ เพื่อจะได้มีความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ ฝากกดแชร์นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิขอลาไปก่อนในพี่น้องครับ ก็ขอให้มีความสุขสุขผู้สุขคนครับลำลำรวยๆ นะครับ หายเจ็บหายไข้หายจนนะครับผม สวัสดีครับ